ถ้าคุณต้องการเพิ่มทักษะการพูดของคุณให้ดีขึ้น มี สาม เรื่องพื้นฐานการพูดที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เพื่อปรับแต่งการพูดของคุณ สาม เรื่องนี้จะทำให้ทักษะการพูดของคุณดีขึ้นแบบทันตาเห็นครับสวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ สาม เรื่องที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพูดนะครับ สาม เรื่องต่อไปนี้มันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายครับ มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝน เรามาเริ่มกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งคือความเร็วหรือ speed ในการพูดความเร็วในการพูดเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณพูดให้คนอื่นเข้าใจน่าสนใจหรือไม่นะครับ ถ้าคุณพูดช้า
ไปมันก็ดูน่าเบื่อ
ผู้ฟังก็หันไปทำอย่างอื่น
แต่ถ้าคุณพูดเร็วเกินไป คนฟังก็จะ
คนฟังก็จะจับประเด็นที่คุณพูดไม่ค่อยได้ และที่สำคัญนะครับ คนเราแต่ละคนมีความเร็วในการพูดที่แตกต่างกัน จะเรียกว่ามีค่า default ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณปกติแล้วเป็นคนพูด speed ช้า หรือมีค่า default ที่ช้าเนี่ยการพูดของคุณก็จะดูน่าเบื่อ และกลับกันนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ค่า default เป็นคนพูด speed เร็วเนี่ย ก็จะทำให้คุณพูดแล้วคนอื่นฟังไม่ค่อยเข้าใจ อ้าว อนันต์ ถ้าคุณพูดอย่างนั้นแล้วความเร็วควรจะช้าหรือเร็วดีกว่ากันนะครับ คำตอบก็คือความเร็วหรือ speed ในการพูดเนี่ยควรจะมีหลากหลายความเร็วขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่พูด เทคนิคที่ผมใช้นะครับก็คือถ้าผมต้องการที่จะเน้นความสำคัญของเนื้อหาผมจะพูดด้วย speed ที่ช้าลงครับ เพื่อจะเน้นนะครับ จินตนาการเหมือนกับว่าคุณไฮไลท์สิ่งประโยคที่สำคัญในหนังสือที่คุณอ่านนะครับ และสำหรับเนื้อหาที่ไม่สำคัญเนี่ยผมก็จะพูดด้วย speed ที่เร็วขึ้น เทคนิคที่สำคัญก็คือผมจะพูดในความเร็วที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟังฟังผมได้อยู่ตลอดเวลานะครับ จากโค้ชคนที่สอนผมเรื่องการพูดเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ว่าหัวสมองคนเรามันแปลกมากเลย ถ้าสมองสามารถจับ pattern การพูดของผู้พูดได้แล้วเนี่ยสมองจะไม่ค่อยสนใจครับ เช่นถ้าผมพูดใน speed ความเร็วเท่าเดิมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าผมจะไม่ว่าจะ speed เร็วหรือช้านะครับสักพักหนึ่งเนี่ยสมองก็จะรู้สึกเบื่อทำให้ผู้การพูดไม่น่าสนใจไม่น่าดึงดูด ดังนั้นความเร็วในการพูดที่ดีเนี่ยต้องมี speed ที่หลากหลายเร็วบ้างช้าบ้างกลางๆบ้างตามเนื้อหาที่คุณพูดครับที่สองความดังของเสียงความดังของเสียงเมื่อคุณพูดหรือ present งานออกไปเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงสามเรื่องในตัวคุณนะครับคือความมั่นใจพลังอำนาจในตัวคุณแล้วก็ความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูดซึ่งความดังของเสียงก็เป็นค่า default ของแต่ละคนเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมีค่า default เป็นผู้พูดเสียงเบาดังนั้นคุณต้องฝึกให้พูดเสียงดังขึ้นนะครับถ้าจะทำให้คุณ จับต้องได้เนี่ยตอนนี้ผมใช้พูดในระดับเสียงประมาณเจ็ดนะครับจากสิบนะครับแล้วผมก็แนะนำให้คุณพูดในระดับเสียงนี้เหมือนกันดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่พูดเบาเนี่ยคุณอาจจะต้องฝึกฝนพูดให้มันดังขึ้นมันอาจจะรู้สึกแปลกๆในช่วงแรกนะครับดูเหมือนมันผิดปกติแต่ให้คุณจำไว้ว่าความดังของเสียงมันแสดงถึงความมั่นใจแสดงถึงพลังและความเชื่อการพูดเสียงเบาเนี่ยทำให้สามสิ่งนี้หายไปนะครับไม่มีน้ำหนักน้ำหนักมันจะน้อยลงในหัวคนฟังครับ ผมขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับความดังของเสียงนะครับคุณรู้หรือไม่ว่าเสียงและก็การแสดงออกทางสีหน้าเนี่ยนะครับแววตาแล้วก็ท่าทางที่เรียกว่า body language เนี่ยมันเชื่อมถึงกันเมื่อคุณเพิ่มเสียงการพูดของคุณให้มันดังขึ้นเนี่ยสีหน้าแววตาแล้วก็ท่าทางของคุณก็จะขยาย express ออกมานะครับทำให้การพูดของคุณมีน้ำหนักคุณจะแสดงภาษากายได้แบบอัตโนมัติเลยลองดูนะครับคุณจะเห็นความแตกต่างของสีหน้าและก็ภาษากายเมื่อคุณพูดเสียงดังขึ้นเปรียบเทียบกับตอนที่คุณพูดเสียงเบาครับเรื่องที่สามนะครับปรับการพูดให้เป็นทำนองเพลงนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเมโลดี้ให้คุณมองการพูดเหมือนกับการร้องเพลงครับจะต้องมีทำนองเสียงสูงเสียงต่ำเป้าหมายของการพูดก็คือเราต้องการให้คนจดจำสิ่งที่เราพูดเราต้องการให้คนฟังได้รับแรงบันดาลใจยิ่งถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กรเป็นหัวหน้างานเนี่ยการจดจำการสร้างแรงบันดาลใจการกระตุ้นเป็นสิ่งที่ทำได้จากการพูดนะครับทำไมผมจึงมองว่าการพูดเหมือนกับการร้องเพลงเพราะว่าผมสังเกตว่าคนส่วนใหญ่สามารถที่จะจำเนื้อเพลงได้มากกว่าจะจำเนื้อหาที่อ่านในหนังสือนะครับเพราะว่าเนื้อเพลงมันมีทำนองนั่นเองมันจำได้ง่ายกว่าดังนั้นถ้าเราสามารถทำการพูดของเราให้มันมีจังหวะทำนองมีเสียงสูงมีเสียงต่ำก็จะทำให้การจดจำมันง่ายมากขึ้นครับการพูดให้มีเมโลดี้เนี่ยมันต้องฝึกฝนนะครับคุณอาจจะลองฝึกฝนดูนะครับพูดจากเสียงต่ำไปเสียงสูงนะครับคุณสามารถที่จะพูดเริ่มจากเสียงต่ำขึ้นมาเพื่อจะฝึกขึ้นเรื่อยๆจนเป็นเสียงสูงตดแล้วก็พูดให้มันเสียงต่ำลงแล้วเราจะคุ้นเคยในการทำให้เสียงต่ำลงอะไรแบบนี้นะครับพูดให้มันมีหลายตัวโน้ตนั่นเองคุณต้องใช้เวลาฝึกฝนให้คุ้นเคยกับการพูดโดยให้ใช้ได้หลายเสียงหลายตัวโน้ตมันจะต้องใช้เวลาครับแต่อย่างน้อยผมอยากจะทำให้คุณเห็นก่อนนะครับแล้วผมอยากจะเล่าให้คุณฟังว่าเมโลดี้ทำให้เกิด memory แล้วก็ไอ้เจ้า memory นี่แหละครับจะทำให้เกิด motivation ครับวันนี้ผมมาปูพื้นฐานการพูดต่อจากวิดีโอตัวก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำเกี่ยวกับพื้นฐานการพูดในวิดีโอตัวถัดๆไปของผมเนี่ยผมจะเพิ่มเทคนิคการพูดที่ช่วยทำให้เพิ่มทักษะการพูดของคุณนะครับถ้าคุณสนใจหัวข้อแบบนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับหรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME JUMP แล้วกดไลค์ได้เลยครับผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ